สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ The Resort เราจะมาเล่นอะไรคะ เล่นน้ำ อันนี้คือที่พักของเรา ใกล้สวนน้ำด้วย โอ้ทิชาชอบเลย เอาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา มีหิน แล้วมีอะไร เห็นมดไหม แอน เข้ามาในห้องพักแล้ว โอ้ สนุกมากเลยใช่ไหม
เรากำลังจะไปเล่นน้ำไหนทำท่าดีใจให้หน่อยเออดึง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  เอาเอ้ย ขึ้นมา เราจะไปทะเลเทียมมันก่อนนะ ที่พักอยู่ใกล้มากเดินมาประมาณสามก้าวถึงสวนน้ำแล้วอ่าทิชาขึ้นบันได เก่งมากเลยวันนี้ วิ่ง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 
เดินไป
ดูท่าเดิน ท่าเดินเป็นเป็ด เราจะถึงทางแล้ว
จับห่วงยางด้วยเดี๋ยว
จับห่วงยางร่วงนะเดี๋ยวสะดุด
แหมทางนี้เดินเลยนะชา
ว้าวแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
โอ้โห
ระวังลื่นนะ
ว้าว
โอ้ทะเล ทิชามาเที่ยวทะเล ว่างใหญ่มากทะเล เอ้ย ปีนเลยเหรอ
ไปเข้าทางนู้น
นี่ทะเลที่ The Resort สวนผึ้ง วู้ ทำไมชามไม่ลงอ่ะ คลื่นแรงมาก เดี๋ยวชาพ่อไปนะพ่อไปลึกๆนะ พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว โอ้พ่อมาแล้วนะชา เอาไปสไลเดอร์ดีกว่า โอเค ไปสไลเดอร์กันเถอะ
มาเลยชา ลึกเปล่า
มีห่วงยางยืนถึง
หนูยืนได้ โอ้นี่ อุ้ยสูงจังเลยอย่างนั้นน่าเล่นมาก
หนูไปได้ หนูไปได้หนูไม่กล้าไป
ว้า โอ้ยเล่นสนุกเลย
โอ้น้ำเย็นฝั่งนี้เย็นกว่า
อากาศเย็น นี่แหละ ตัวไม่ดำ
อ่าสาดน้ำใส่แล้ว
พ่อลงไปสไลเดอร์นี้หน่อย โอ้ยพ่อขึ้นไปแล้ว พร้อมยัง โอเค มาเลย พ่อมายังอ่ะ พ่อมายัง โอ้ย สุดยอด
โอ้ยโคตรเป็นหัวเลย
อ๋อนี่อันเนี้ยของเด็ก จริงๆด้วย ชาจะไปสไลด์ปลาหมึก อ่า โอ้ที่ชาจะได้ไหมนะ
โอ้โห
one two three มาเลย หันหน้าลง พอรับอยู่ โอ้โห
แม่ขึ้นไปรอเล่นสไลเดอร์แล้ว ถึงไหนแล้วนะ Hello
เดี๋ยวแม่ก่อน
โอ้อยู่นู่นเอง แม่อยู่นู่น อ่ามาเลย
สอง
โอ้ เป็นยังไงบ้างคะ สนุก <laughs> หนูมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะ สวนน้ำจะปิดแล้ว ต้องรีบๆเล่น ไหนแม่เป็นไง แม่กระแทกเหรอ
เท้ากระแทกเจ็บ
เท้ากระแทกกับอะไร
พื้น ยังเจ็บอ่ะ
อ้าว ต้องยกขาไว้ดิ เพราะมันตื้นไง
กลัวที่ชาไอ้นี่ไง
<laughs> หนูชื่ออะไรคะ นามสกุล เอาแม่ขอแก้ตัว พร้อมไหม Let's go วืบ โอ้โห มันเบา slow motion อันนี้ถ่ายปกตินะ ไม่ได้ถ่าย slow นู่นสไลเดอร์มีเยอะมากเลย มีตรงข้างหลังตรงนู้น โอ้โห เนี่ย มีหลายแบบ หลายแบบหลายสไตล์ นี่มีปลาหมึก ปลาหมึก โอ้นู่นทางสไลเดอร์ยาวๆ แล้วมีอันนี้ The Fast พ่อจะไปเล่น The Fast ดีไหมเนี่ย ไหวไหม นี่ชา มีสไลเดอร์ปลาวาฬด้วยนะ เป็นสไลเดอร์ปลาวาฬกัน ไปไปสไลเดอร์ปลาวาฬอยู่นี่สไลเดอร์อุโมงค์ปลาวาฬนี่เข้าไปในตัวปลาวาฬแล้วก็ออกไปทางปากไปขึ้นไหวไหมอ่ะขึ้นขึ้นโอเคอ่ะจับไว้จับไว้ขึ้นอ่ะเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปมาพ่อพ่อพาขึ้นไปส่งไปอ่ะนู่นแม่รออยู่ฝั่งนู้น
โอ้ย
มันลงเร็วจังเลยอ่ะโอ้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 
<laughs> แม่เข้ามาอยู่ในน้ำตกแล้ว พรุ่งนี้ก็วันเกิดทิชาแล้ว วันนี้เลยพาทิชามาฉลองวันเกิดที่สวนผึ้ง เล่นน้ำสบายใจเลยจ้าสามขวบแล้วจะไม่ดื้อค่ะ ใช่ไหมคะ พ่อกำลังจะลงสไลเดอร์สูงๆแล้ว จะลงอันไหนนะ ตรงกลางหรือ โอ้ตัดสินใจลงตรงกลางเหรอเนี่ย ยังไม่เห็นพ่อเลย อ๋อพ่อมาแล้วโอ้ชาเล่นน้ำสบายใจมาก ห่างไกลกับพ่อกับแม่เหลือเกิน
ก็ชอบอะครับแล้วจะให้หนูทำยังไง ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียว ก็ชอบอะครับก็เด็กอย่างหนูอะโตไวถ้าโตไปเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำว่า puppy love puppy love
วันเกิดที่ชายทั้งทีจะกินอยู่ห้องไม่ได้ ต้องออกมาร้าน วันนี้มาร้าน
เก่งดูเด็กดี
ชื่อว่าครัวระเบียงไซเข้ามาแล้ว โอ้ร้านสวยจังเลย
แต่ยังน่ากินอยู่นะ
ดูเด็กเกาหลี เด็กเกาหลีเสื้อเสื้อเทากางเกงแดง กัดไก่
อร่อยไหม
ร้อน ร้อนเหรอ หนูไม่เป่าอ่ะ หนูต้องเป่าก่อน
เออต้องเป่าก่อน
อร่อยเลย
อืมอร่อย
โอ้หมึกผัดไข่เค็มของทิชามาแล้ว ว้าว
เยอะ
เยอะจัง
เยอะ
นี่มันวันนี้มีต้มยำปลาคังเกิดทิชามีต้มยำปลาคัง มีหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็มีปีกไก่ทอดน้ำปลา
อืมอร่อย
วันนี้เป็นกำลังจะจบทริปของคืนแรก ที่เราจะไปเที่ยวกันกี่วันคะ
สามวันสองคืน
สามวันสองคืน
อ่ะ กัดอีก
วันแรกนี่ก็
เป่าด้วยนะ
เล่นน้ำก็เหนื่อยแล้ว
อืม
พรุ่งนี้เช้าตื่นหกโมงมาเล่นน้ำต่อ
เอาใหม่เอาใหม่
อันหนูต้องกินเยอะๆได้มีแรงเล่นน้ำต่อพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มีไปดูอะไรคะ
Yellow.
พรุ่งนี้ไปดูตัวอะไร
กระต่าย
กระต่ายกับอัลปากา
The teddy bear needs an ear.
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อ่ะส่งจูบหน่อยมาจุบจุบกล้องหน่อยจุบ หลับแล้วเด็กน้อย ดูท่านอนซะก่อน กอดน้องแมวด้วย โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไปเล่นกันสนุกสนุกเลย